ชัยโยชัยโย มาแล้วครับสำหรับบรรยากาศในการขึ้นของสำหรับลูกค้า และก็เกษตรกรท่านใดที่สั่งในออเดอร์ของเรามาเป็นเครื่องสีข้าว แล้วก็เครื่องสีข้าวกล้องด้วย รอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลย ขอขอบพระคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่ไว้วางใจในตัวเครื่องสีข้าวของเรามา วันนี้เรามีเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ล่าสุดโกรแม็กพาวเวอร์พร้อมชุดสกรูลำเลียงข้าวรอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลยอ่ะมาชมบรรยากาศในการขึ้นของกันเลยนะครับก่อนอื่นทางเราจัดส่งให้คุณลูกค้าหนึ่งเรามี คิว ซี คอยตรวจเช็คก่อนที่จะขึ้นของทุกครั้งลูกค้าตัวนี้มั่นใจได้ไม่ว่าเครื่องจะผุจะพังต่างๆ เรามีทีมช่างคอยซ่อมถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลย และอีกอย่างไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ไร่อยู่นาไม่ว่าจะอยู่ในป่าในเขาในดอนต่างๆ ขอแค่มีทางสามยอดมอเตอร์จากแบรนด์ของเราจัดส่งถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าแน่นอนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดูบรรยากาศในการขึ้นของกันเลยนะครับรอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลย สินค้าทางเรามีบริการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับขอขอบคุณสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อกันเข้ามารีบๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะครับต้อนรับฤดูเกี่ยวข้าวจากแบรนด์ชัยโยของเราสินค้าดีราคาถูกต้องเครื่องสีข้าวจากแบรนด์ชัยโยเท่านั้นสวัสดีครับ